เพื่อไทยเปิดตัวบ้านใหญ่อัศวเหม อัครวัฒน์ ต่อศักดิ์ นำทีมเปิดผู้สมัครสมุทรปราการ การเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในการเลือกตั้งครั้งที่ หก เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน พรรคเพื่อไทยได้เปิดตัวผู้เสนอตัวลงสมัครเลือกตั้ง สสครั้งที่ หก ที่สำคัญ ซึ่งมีการเปิดตัวผู้สมัครสมุทรปราการ แปด คน และผู้เสนอตัวสมัคร สสปาร์ตี้ลิสต์ สาม คนที่มีความสำคัญต่อการเลือกตั้งครั้งนี้ นายอัครวัฒน์ อัศวเหมผู้เป็นรองนายกอบจังหวัดสมุทรปราการกล่าวว่าการมาร่วมกับพรรคเพื่อไทยเป็นการเชื่อมั่นในสถาบันทางการเมืองและความเป็นเพื่อนระหว่างพี่น้องในสมุทรปราการซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการพัฒนาจังหวัดไปสู่ความสำเร็จ นายอัครวัฒน์ต่อต้านว่าการมาร่วมทีมเพื่อไทยเป็นโอกาสที่ดีที่สุดในการพัฒนาสมุทรปราการซึ่งเขามีประสบการณ์ทั้งในรัฐบาลและฝ่ายค้านจึงมั่นใจว่าสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆที่พบได้อย่างมีประสิทธิภาพ นายอัครวัฒน์กล่าวว่าตนเองจะลงสมัครเขตหนึ่งและยังมีผู้สมัครอื่นๆที่มีความสำคัญต่อการเลือกตั้งครั้งนี้เช่นภิญโญกิจเลิศไพโรจน์ลูกชายของนายสงครามและนายประชาประสบดีที่มีความเชี่ยวชาญในด้านการเมือง แต่นี่เป็นส่วนที่สำคัญที่สุดที่คุณอาจจะพลาดไปการเปิดตัวของนายต่อศักดิ์ อัศวเหมที่จะลงสมัคร สสบัญชีรายชื่อซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจและอาจเป็นประเด็นการพูดคุยในวงการการเมือง คุณคิดยังไงกับการเปลี่ยนแปลงนี้คุณเห็นว่ามันเป็นสิ่งดีหรือไม่ มีความคิดเห็นอะไรกับการเลือกตั้งครั้งนี้ ช่วยแชร์ความคิดเห็นของคุณให้เราได้รู้เพิ่มเติมนะ